3, 2, 1.
สวัสดีครับผมอยู่กับเต๋าฟอร์ด Channal นะครับวันนี้เต๋าพามาชมในเรื่องของฝาท้ายนะครับสำหรับตัวที่มีฝาท้ายผ่อนแรงนะครับกับตัวไม่มีฝาท้ายผ่อนแรงวันนี้มาพร้อมกันกับ2คันนี้เลยนะครับวันนี้ผมเอาตัวท็อปนะครับเป็น Raptor เลยตัวนี้จะเป็น Raptor ดีเซลนะตัวนี้จะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบาจริง ๆ หรือเปล่านะครับแล้วก็คันที่ไม่มีฝาท้ายผ่อนแรงคันนี้จะเป็นรุ่น XLT รุ่นเก่าเนาะรุ่น XLS รุ่น XL Plus เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ไม่มีฝาท้ายผ่อนแรงมันจะหนักจริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกันมาเลยครับ สำหรับคันนี้มาดูคันนี้กันก่อนนะครับคันนี้เป็น Raptor นะครับ Raptor ตัวนี้จะมีฝาท้ายผ่อนแรงนะครับจะเริ่มตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นมาเลยนะครับจะมีตัวฝาท้ายผ่อนแรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบาจริงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างเบานะครับแต่ว่าตัวนี้จะยังไม่มีโช้คนะจะเป็นแค่ตัวฝาท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับว่าเบาไหมนะครับอันนี้คือมือเดียวเลยนะฮะ นี่ฮะข้อดีก็คือเราสามารถที่จะยกมือเดียวได้เลยนะครับแล้วก็เวลาเปิดปิดเนี่ยฝาท้ายนะครับเขาจะเบามากๆนะครับก็คือตัวนี้มันจะเป็นตัวผ่อนแรงมาช่วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านในนะครับในเรื่องของกลไกของตัวคันนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวแกนตัวนี้ครับอาจจะเป็นเหล็กนะที่มาเป็นพร้อมระบบเป็นผ่อนแรงให้นะครับสำหรับตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับใครที่อยากได้ฝาท้ายที่แบบว่าเบานะครับก็จะเป็นรุ่นนี้เลยหรือว่าใครอยากจะเสริมเพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็คือจะให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนี่ฮะเบาจริงๆครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมยกให้ดูอีกทีหนึ่งนี่คือรถ Raptor นะได้มาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยก็จะให้มาแบบนี้นะครับเบาจริงๆด้วยมาดูอีกคันหนึ่ง
ถ้ายกแรงๆอ่ะ
ยกแรงๆเหรอ
ถ้ายกแรงหลุดมือไหม
ยกแรงไม่หลุดครับนะครับปล่อยได้เลยเห็นไหมตัวนี้มันก็จะมีตัวผ่อนให้เราด้วยนะฮะทั้งผ่อนด้านบนแล้วก็ผ่อนด้านล่างแบบนี้เห็นไหมนะครับนี่ง่ายมากเลยนะครับโอเคคันนี้คือผ่อนแรงไปแล้วนะมาดูอีกคันหนึ่งนะครับที่ไม่มีผ่อนแรงมันจะหนักจริงไหมมาดูกันครับ คันนี้เลยนะฮะคันนี้จะเป็น XLT นะฮะรุ่นที่ไม่มีฝาท้ายก็มี XL Plus นะฮะแล้วก็รุ่นเริ่มต้นทั้งหมดเลยนะครับตัวเตี้ยนะครับไม่มีผ่อนแรงมาให้ ตัวนี้จะเป็น XLT นะครับรุ่นกลางเนาะก็ยังไม่มีผ่อนแรงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหนักจริงไหมเดี๋ยวผมยกมือเดียวนะ เนี่ยฮะลงมาเลยเห็นไหมหนักมากนะครับค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเพราะฝาท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวเหล็กนะซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีน้ำหนักใช่มือสั่นเลยนะฮะตัวนี้หนักมากนะครับเวลาเรายกมือเดียวเนี่ยเห็นไหมผมยกไม่ขึ้นเลยมันหนักจริงๆนะครับตัวเนี้ย ปล่อยอีกทีนึงแล้วกันปล่อยอีกทีนึงนะครับเนี่ยมันจะลงมาเลยนะฮะมันไม่มีตัวผ่อนแรงเลยเรามาดูด้านใน นี่ฮะด้านในจะเป็นในส่วนของโล่งๆแบบนี้เลยนะครับจะไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับฝาท้ายตรงนี้แต่พี่ๆสามารถไปเสริมฝาท้ายผ่อนแรงเพิ่มเติมได้นะก็จะมีตัว Easy Lift เพิ่มเติมนะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมผมบอกได้เลยว่ามันต่างกันมากๆเลยนะครับสำหรับตัวที่มีฝาท้ายกับไม่มีฝาท้ายเนี่ยฮะผมยกมือเดียวเนี่ยมันต้องใช้แรงเยอะมากเลยนะครับคันนี้นะฮะยก2มือก็ยังหนักนะครับเนี่ยเวลาเราปล่อยเนี่ยมันหลุดเลยนะครับเนี่ยหลุดลงมาแบบนี้เลยนะครับไม่ได้หลุดนะเพราะว่ามันจะมีเชือกตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมีน้ำหนักที่มากกว่านั่นเองนะครับดังนั้นค่อนข้างหนักเลยนะครับตัวที่ไม่มีฝาท้ายผมบอกเลยว่าการทดสอบครั้งนี้นะครับเวลาเราปิดก็ต้องแรงด้วยการทดสอบครั้งนี้เนี่ยนะฮะชี้ให้เห็นได้ชัดเลยว่าฝาท้ายแบบผ่อนแรง กับที่ไม่มีตัวฝาท้ายผ่อนแรงเนี่ยนะครับมันต่างกันชัดเจนนะครับสำหรับความต่างตัวนี้นะครับก็สามารถเสริมได้นะครับสำหรับใครที่อยากเสริมเป็นตัวผ่อนแรงได้นะครับ ตัวนี้ก็ทดสอบกันมาแล้วนะครับ สรุปว่านะครับฝาท้ายผ่อนแรงนะครับช่วยให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เปิดปิดฝาท้ายได้ดีแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จะสามารถที่จะผ่อนแรงทั้งเวลาเราลงนะครับแล้วก็เวลาเราขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นการใช้งานของทุกๆ คนทุกๆท่านทุกๆวัยทุก ๆ เพศนะครับ สามารถใช้ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเต๋าพามาชมนะครับ2แบบ 2 สไตล์แบบนี้นะครับฝาท้ายผ่อนแรงเบาจริงๆเหรอเบาจริงๆครับผมแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถ Ford ทักเต๋ามาในช่องเต๋าฟอร์ด Channal หรือโทรเข้ามา 0979188324 ใครที่อยากจะออกรถป้ายแดงนะครับทักเต๋ามาได้เลยนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับมีรีวิวให้ชมกันตลอดเลยนะครับไว้พบเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนกับฝาท้ายผ่อนแรงเบาจริงๆ
Three, two, one.